โอ้ดอกเพิ่น เกือบบานนี้จากเขาเนาะ ไข่อีกแล้วพี่น้องจ้า งามเลยเนาะดอกนี้พ่อพี่น้อง ไข่อีกละ นอนถามเลยนะ งามเนาะพ่อ มาพี่น้อง หาเห็ดต่อเด้อมื้อนี้ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆจ้า
สวัสดี สวัสดีครับ
เอ่อพ่อบอกกับพ่อลูกอีสานพาเราชาแนลเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สองตุลาสองห้าหกห้าจ้ะ มามื้อนี้ก็ มาจอเบิ่งเห็ดอยู่ภูหวดเนาะจ้ะอำพิกัดอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ มีเห็ดให้เฮาเก็บบ่เนาะมื้อนี้เบิ่งอากาศพี่น้องฝนหาก็ตกตกหาก็เช้านะจ้ะ เป็นน้ำหมอกยังเป็นน้ำหมอกอยู่จ้ะ จะได้กลับไปตามรุ่นตามชมเด้อว่ามื้อนี้เฮาสิได้หรือบ่ได้เห็ด มาพ่อ
ครับไป
มา ไปเลย จะเป็นสายไว้ ดอกแรกแหกมาเด้อพี่น้องเป็นเห็ดเพิงจ้า เห็ดเพิงหวาน เห็ดเพิงเขาของเราเนาะพ่อ
บ่แม่นอยู่หวะ
จ้านี่แหละ
ไปแกงก็หวานดีล่ะ
แม่นแซ่บ ไปไปหาเลาะอีกบ่นี่ เห็ดไข่จ้าพี่น้องมึงดูนี่สิได้บ่นี่ โอ้เป็นสางหลางอยู่
เป็นเป็นหมู่เนาะ
โอ้ เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อนดูเพื่อบ่ได้ ได้หนึ่งดอก
ขามันเบาแล้วบ่เอาดอก
หนึ่งดอก เนาะ บ่ได้ดอกคุณนะพี่น้อง หมู่เดียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกดอกได้สามดอกแล้วจ้ะ
อันนี้เอาไว้เป็นเสื้อคือเก่าไหม
แม่น มีตะไคร้อีกแล้วพี่น้องจ้า โอ้ เอางามเลยเนาะดอกนี้พ่อ
จุ่มๆนะ
ปิ้งแก้วนี่แซ่บคักนะนี่
ต้องมีอีกอ่ะเนี่ยแถวๆนี้
นั่นหาหาเบิ่งก่อนพ่อ มีตะไคร้อีกพี่น้องจ้าโอ้ดอกงามงาม เห็นบ่พ่อ
เห็น ปีกายนี่มานี่บ่บ่ออกแล้วแถวๆนี้
อืม บ่ อันนั้นอันนั้นดอกเถาดอก
อันนี้ดอกเถาเด้อพี่น้องเถาทิม
เถาเบิดเลยนะมื้อนี้ เห็ดไข่จ้าพี่น้อง
ดอกจูมเนาะ
อืมดอก งามอีกละ เห็ดไข่คือออกหลายแท้หม้องนี้มื้อนี้ อ้าวมื้อนั้นได้จักดอกทั้งพ่อสองสามดอกนึงเนาะ
อืมมาวันนี้จากทั้งบานทั้ง
โอ้ทั้งบานทั้งเนา
เน่าเลย
งามงามอีกแล้วจ้าโอ้ดอกคุณ เกือบบานนี้จากเขาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวตะไคร้จ้า อุ้ย ตะไคร้อยู่กลางทางเลยพี่น้องจ้า
ดอกจูมเนาะ
หากินใกล้ๆเนี่ยเนาะเนาะ ไปเอาอีกดอกบาน พ่อไว้ผลไป
เรื่องหนทางเลย
ค่อยๆมานะมันจะลาย
อยู่กลางหนทาง ตามมาพี่น้อง โอ้ยดอก
นี่เราบอก
เดี๋ยวนะ
อ๋อขอขอ
ดอกบานเนาะ
บานบาน บแก่แด้บาน ให้อีกดอกนึงพ่อ
นี่ดอกเนา เนาก่อน
ดอกนี้กำลังงามเลยดอกนี้
โอ้
ไม่ได้ขายเลย สามดอกเนาะมองนี่
แมน
ไปหาอีกวันนี้ ดอกไงก่อนเนาะ
ดอก
หลุมผาละ
ทอปะ
บ่บ่เท่าขาแข็งอยู่
แมงที่กินเหมือนกันไหม
อืมแม่งกินกระยามเด้บ่เพิ่นนอนหาอยู่เนี่ย
บ่ โอ้ ตัวบักไงเองเปียงตัวนะ
งามนะพ่อ
งามงาม
มาเห็ดไข่เด้อมื้อนี้พี่น้อง งามๆพี่น้องจ้าโอ้ยดอกนี่พี่น้องเอ้ยงามๆน่ะ สอนเนาะพ่อสอนดอก้
โอ กำเต็มไม้เต็มมือเลยนะนะนะ
แม่น ไป กอเด้อพี่น้องจ้า ก็ออกใหม่มือนี่ มามือนั่นบ่พอเนาะพ่อ มาสิ
ต้องออกจุ่มๆเนาะ
แกงหวานแกงแซ่บแกงนัว อู้กี่หน่อยเนี่ย
ต้องดอก
กี่หน่อยเพิ่น
ใหญ่จากหน่อยเพราะนั้นสีหน่อยปวดมันบักเบิ่งยากเนาะ
เดิน
บ่ใครเห็น
ไป ก็อีกแล้วจ้าหมู่เดียวกันเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ยก็สิมาเอายาก
โอ้มันขามันแข็งเนาะ แล้วก็คนขาบักใหญ่
อืม
บนตุปุอยู่
อืม ต้นบักค่าอันนี้นี่สีดอกงามกว่านี้เนาะพ่อ
แมน
นี่อีกบ่
มามามาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไป
นาน ดอกบาน
บาน น้ำโอ้ งาม
ก็สิมานนี่ดอกมื้อนี้
โอ้ยสะอ่อนคักเด้พี่น้อง
เดี๋ยว
มื้อนี้
แดงครึ่ง
มื้อนี้มาเห็ดกอเด้อมื้อนี้ ไป สงสารจ้าพี่น้อง
ยังนั่งไก่ก็ปวดดอกเดียวนี่วะ
เออกระดอกเดียวนี่ล่ะเก็บเล็กผสมหน่อยไปก่อน
งามอีกเนาะจุ่มเนาะ
จ้า อืมสาดอีกดอกนึงเลยจ้ะพี่น้องดอกน้อยๆ
ตุ่มๆงามอยู่
เอาให้มันก็ โอ้ยพี่น้องงามบ่งามเบิ่งดูเบิ่งซอยดูเนี่ยคุณนะ
ดอกใหญ่เนาะ
อืม
บาน
โอ้ยสุดยอดเลยดอกนี่ สวยๆสีสดดีเนาะ
งามอยู่ อืม
เพิ่นถึงน้ำแล้วเพิ่นสีสด โอ้ยพี่น้องตะไคร้ดอกนี่จ้ะ อืม
โอ้เต็มมืออาญะเนาะ
งาม
ตุ่ม
งามเนาะ
อืม
ไปเอาอีกดอกนึงพ่อ ตะไคร้อีกจุ่มจ้ะอืมแต่จุ่มงาม
เป็นสองดอกครับผม
ตาตองไปห้าวันนี้ เพิ่งซาจ้าพี่น้อง
ดอกตูม ดอกตูมมันก้นขามันเนาะ
ขา ขามันเปื่อยแล้วเนาะ
อืม
มันถือกน้ำดิมันก็เลยเปื่อย <laughs> ได้แล้วบ่ ได้แล้วเลยเด้
เอาเลย
เออเห็นหน้าแดดดอกนึง ดอกตุ่มๆ
อืม ดอกงามเนาะ
เห็ดตะไคร้จ้าพี่น้อง
ดอกอีบานวันนี่เขามานี่ ท่านได้อันนี้เนาะ
บ่เห็นเมื่อวาน
วันมาเห็นเนาะ
เมื่อวานบ่เห็น
ดอกจุ่มๆ
ดอกจุ่มอีกดอกนึงจ้ะ
งามอยู่
เขากับบ่ค่อยได้ทายปานใดเนาะเพราะเพราะว่ามันฝนมันตกจ้ะ เงียบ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  เห็ดก็จ้ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ย ตัดขาให้เนี่ย
ตาดีแล้วยางว่าพ่อพ่อแล้วเจ้าเนี่ย
เห็ดก็จ้าพี่น้อง
มันหลบฝนมาพ่อเห็ดกอยใน
โอ้ตกมัน
สองดอก
ตกมันนะเฮา โอ้ยตัดขาบ่ได้เลย
ก็ตกมาปอกแป๊กปอกแป๊ก นะครับ เป็นอุโมงค์เป็น นั่นมองนั่งสมาธิ หลวงพ่อที่บ่เนี่ย มีห่านพร้อมเนี่ย ทุกที่ที่มาอยู่นี่แหละ
ที่มันเป็นง่ายว่าที่ง่ายของ
ครับ มันหลบฝนนี่แหละครับ
เห็ดตะไคร้จ้า โอ้เกือบมาบ่ทันเพิ่น
พอได้บ่
ได้อยู่แข็ง
เอ๊
เอาดอกตูม ดอกตูมอีกจีน้อยจ้ะ
ตูมขึ้นมาบ่แล้วเนาะบ่เห็นมันเนาะ วันเขาก็บ่ยางมันทีเด้ นะครับ ตาครับ
ฮอดบ้านอยู่ดอกเนาะ
หอดอยู่ดอก
<laughs> มันถึงน้ำ ได้เวลาเมื่อบ้านละจ้าสิมาลาพี่ลาน้องละคลิปนี้เขาก็ได้เกือบเต็มตาแล้วจ้ะพ่อ
แม่นเห็ดก็มีเห็ดหลายอย่างอยู่ครับ
เห็ดตะไคร้ได้หลายอยู่จ้ะมื้อนี้มีมีแต่เห็ดตะไคร้เห็ดดินกับบ่ว่าว่าสิมีเห็ดดินหลายกับบ่มี
มันบานถิ่มหลายนะเน่าถิ่มฝนตกหลายมือหลาย
ฝนก็ตกอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ อันนี้อาจสิเป็นหางพายุเนาะของเฮานะเพราะว่าเฮาบ่ได้ถือโดยตรงเด้
แม่น มันสิเหลือจากมือบ่นี่มันค่อยสิออกนี่
ข่าวว่าฮอดวันที่สาม
เดี๋ยวมันแดดเห็ดที่สิออกดีอันดอก
ค่อยสิ ค่อยสิมาอาจสิเว้นช่วงในเด้อจ้ะอาจสิสองสามมื้อพุ่นละบัดนี้ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชม ขอขอบคุณในการติดตาม ขอขอบคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจ้า
ครับผมวันนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านกันเลยครับเด้อ
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ